สวัสดีค่ะ Typa วันนี้ขอนำเสนอเมนู ขนมมันม่วง หอมหวานมันจากกะทิ เนื้อเหนียวหนึบหนับด้วยแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง CK ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาปอกมันกันก่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ และนำไปนึ่งค่ะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือด นำมันม่วงไปนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเตรียมตัวมะพร้าวกันค่ะ ขูดมะพร้าวให้เป็นเส้นๆ โรยเกลือเล็กน้อย และคลุกเคล้าให้เข้ากันเตรียมไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำตัวแป้งกันค่ะ นำแป้งข้าวเจ้า แป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง CK น้ำตาล กะทิ มาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เมื่อมันของเราสุกแล้ว เรานำมันออกค่ะ และนำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ไปนึ่งต่อได้เลยนะคะ นำมันม่วงที่สุกแล้วมาบดให้ละเอียด และนวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน นำไปผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้ นวดจนเนื้อเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อนึ่งมะพร้าวเสร็จแล้ว นำมะพร้าวออก และนึ่งพิมพ์ก่อนนะคะ ใช้ไฟแรง สิบ นาที เพื่อไม่ให้ขนมติดพิมพ์ค่ะ เมื่อนึ่งพิมพ์เสร็จแล้วก็ค่อยๆหยอดตัวขนมลงพิมพ์ นึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อแป้งสุกจะมีลักษณะใสขึ้น เราก็นำออกจากพิมพ์พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขนมมันม่วง สีสด ทานคู่กับมะพร้าวขูด หอม หวาน มัน เนื้อหนึบหนับ ด้วยแป้ง MR หนึ่งศูนย์หนึ่ง CK ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ในคลิปนี้ก็มีตามนี้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ